เขากลับมาที่บ้านพักเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเป็นเครื่องแบบนายร้อยตำรวจโทเรียบร้อยก็หันไปหานายผันคนสนิท เย็นนี้เตรียมโตโยต้าคันเก่าเล็กไว้นะคืนนี้ต้องทำงานกันอีกแล้วผัน ครับผม คุณหญิงโทรมาให้เรียนคุณแอดว่าจะไปงานแต่งเพื่อนเก่าคุณไหมครับด็อกเตอร์ศรีดาลูกสาวคุณหญิงนวลดานะครับ อ๋อมีผัวแล้วเหรออย่าด็อกเตอร์คนนั้นครับคุณหญิงถามว่าไม่ไปบอกคุณแม่ก็แล้วกันฉันไม่ไปขี้เกียจไปให้เจ้าบ่าวมันอิจฉาว่ะใครๆก็รู้กันทั้งเมืองหมอนั่นกับฉันใครได้กินหัวน้ำแม่ด็อกเตอร์สาวคนนี้ก่อนไปแล้วนะอย่าลืมดูรถดูปืนไว้ให้ดี ตลอดเวลาทำงานอยู่นั้นจักรภพอดไม่ได้ที่จะคิดถึงสาวผู้กลายเป็นคู่นอนของเขาเมื่อคืนนี้หล่อนคงต้องพัวพันอะไรลึกซึ้งกับมิสเตอร์ดิโนถึงได้แสดงอาการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบาร์แห่งนั้นยังเปิดเผยได้และทำไมหล่อนจึงปฏิเสธการนัดพบกับเขาในคืนนี้เชื่อแน่ว่าชายหนุ่มต้องพบความจริงอย่างแน่นอน 5 โมงเย็นหลังอาหารง่ายๆผ่านไปแล้วนายผันนำโตโยต้าโคโรล่าเก่าคล่ำออกจากซอยอันเป็นบ้านพักโดยมีจักรภพในชุดดำสวมแจ็คเก็ตสีขาวทับร่างกายท่อนบนนั่งคู่มาด้วย ในเสื้อแจ็คเก็ตที่หุ้มห่ออยู่คือชุดยางแนบเนื้อติดฟอสฟอรัสเรืองแสงเป็นรูปโครงกระดูกของเขานั่นเองนักล่ากะโหลกดำออกทำงานอีกครั้งแล้ว เขาเลือกเอารถคันเก่าคล่ำนี้เพื่อจะได้ไม่เป็นที่ผิดสังเกตของคนที่ผ่านไปมาเมื่อรถแล่นเข้ามาทางพัดพงช้าๆจอดชิดซ้ายเทียบฟุตบาทข้างถนนนายผันลงไปพร้อมด้วยเครื่องมืองัดยางทำทีเป็นว่ายางรถเสียแต่หาได้ถอดล้อออกมาไม่ชายหนุ่มล้วงซองคูณหยิบบุหรี่ออกมาจุดสูบข้างกายเขาคือกล้องส่องทางไกลตาเดียวแม็กซิมติดเลนส์อินฟราเรดลักษณะภายนอกของมันเหมือนกล้องถ่ายรูปราคาถูกทั่วไป เขามองดูความเคลื่อนไหวหน้าบาร์เครซี่ฮอตที่อยู่ห่างไปด้วยสายตาแทบไม่กระพริบจากเวลาเย็นจนถึงเวลาค่ำความมืดคืบคลานเข้าปกคลุมย่านพัดพงอย่างรวดเร็วแสงไฟประดับหลากสีตามสถานเริงรมย์ต่างๆลายเรียงประดับสองฟากถนนเริ่มเปล่งแสงสว่างสีสดสวยเรืองรองบางแห่งหมุนไฟพราวบางแห่งกระพริบเป็นระยะและช่วงเวลานี้เองประตูหน้าของบาร์เครซี่ฮอตก็เปิดออกจากความมืดในรถนั้นจักรภพยกกล้องส่องทางไกลของเขาส่องขึ้นดูมองทะลุผ่านกระจกที่ปรากฏสีแดงเรืองมีกากบาทขวางอยู่เขาเห็นหล่อนถนัด วรยากำลังเดินออกมาจากคลับในชุดกางเกงยีนสีเข้มทะมัดทะแมงเสื้อยืดแจ็คเก็ตหมวกไหมพรมสีดำผ้าพันคอพร้อมด้วยกระเป๋าถือท่าทางหล่อนเหมือนกำลังจะออกไปไหนสักแห่ง จักรภพรีบชะโงกเรียกนายผันที่ยืนอยู่ข้างรถ ขึ้นรถเร็วผันเหยื่อที่เรารอมาแล้ว โชเฟอร์คู่ชีพผุบผับเข้ามาแล้วเก็บเครื่องมือเรียบร้อยจักรภพบุ้ยปากไปทางวรยาที่กำลังเดินตรงมาที่รถไทอัมสีขาวคันเล็กของหล่อนหญิงสาวหันดูรอบตัวก่อนครู่หนึ่งจึงผุบหายเข้าไปแล้วรถก็เคลื่อนที่ออกมาอย่างรวดเร็วตามอย่าให้พลาดตามอย่าให้รู้เราตามนะครับ ผู้ใกล้ชิดที่สุดของเขารับคำอย่างหนักแน่นเพียงคำสั่งคุณผู้ชายเขาเท่านี้ก็พอที่จะทำให้อดีตนักเลงโตตัวกลั่นจากบางพลีรู้แล้วว่าคืนนี้ผู้หญิงบนรถคันนั้นมีความหมายมากอย่างไรกับนายผู้ชายของเขา รถสองคันแล่นตามกันไปโดยทิ้งระยะห่างพอสมควรแต่ไม่ห่างมากจนอาจติดไฟแดงหรือติดรถคันอื่นแล้วตามไม่ทันมันแล่นวกเวียนไปมาท่ามกลางการจราจรที่ค่อนข้างคับคั่งของกรุงเทพในตอนหัวค่ำแต่ครู่เดียวรถของวรยาก็บ่ายหน้าข้ามฟากไปทางฝั่งธนบุรี โตโยต้าคันเก่าคันนี้กวดจี้ตามใกล้เข้าไปข้ามสะพานไปแล้วก็ยังวิ่งเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายออกบางพลัดจักรภพมองเขม็งจากกล้องส่องทางไกลในรถหล่อนนั้นมีเพียงคนเดียวแล้วหล่อนข้ามมาทำไมฝั่งนี้จะไปพบใครอย่างนั้นหรือและในยามมีเรื่องเขม็งเกี่ยวใกล้จะเข้าจุดสำคัญอย่างนี้หล่อนจะกล้ามาหาใครทำไมมาหาวายร้ายตัวที่เขากำลังต้องการพบตัว มิสเตอร์ดีโนไอหมอนี่ต้องกบดานอยู่ฝั่งนี้อย่างแน่นอน ไทรอัม 1,300 ซีซีสีขาวของหล่อนคันนั้นแล่นเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆที่แยกจากถนนจรัญสนิทวงศ์เข้าไปในบริเวณบ้านสวนอันเรียงรายอยู่ในตรอกแคบๆสายหนึ่งนายผันเหลียวบอกจักรภพ คุณแอดครับตอกมันแคบนิดเดียวแล้วเปลี่ยวด้วยผมว่าถ้าขืนขับรถเข้าไปแม่ผู้หญิงในรถคันหน้าต้องรู้ตัวแน่ซอยมันเข้าลึกหรือเปล่าไม่รู้สิคงไม่ลึกเท่าไหร่หรอกครับเพราะดูแล้วเป็นท้องร่องสวนทั้งนั้นบ้านคนไม่ค่อยมีเลยงั้นผันรออยู่ปากซอยเตรียมกลับรถไว้พร้อมเดี๋ยวฉันเดินเข้าไปเองระวังตัวหน่อยนะครับ ผู้สูงอายุกว่าเตือนด้วยความเป็นห่วงเจ้านายใบหน้าหล่อเหลาหันมายิ้มอย่างขอบใจ ไม่ต้องห่วงหน้าผันปีศาจกะโหลกดำไม่เคยเป็นอันตรายจากใครรับรอง กล่าวจบก็หยิบถุงยางที่จะใช้สวมท่อนหัวมากำไว้ในมือตรวจอาวุธติดกายว่าอยู่ในสภาพที่จะชักออกมาใช้ได้ทันเวลาแน่แล้วจักรภพนักคราภิบาลครึ่งเดินครึ่งวิ่งเข้าไปในซอยค่อนข้างเปลี่ยวสายตาจ้องจับดูไฟท้ายของรถไทรอัมคันที่แล่นเข้าไปเขาต้องเร่งฝีเท้าจนเกือบกลายเป็นวิ่งแต่พอเห็นไฟสต็อปสว่างวาบก็โล่งอกแม่เสือสาววรยากำลังจอดรถของหล่อนแล้ว เขาฉากหลบแวบเข้าไปชิดทางขณะหล่อนเปิดประตูรถออกมาแน่ใจด้วยว่าความรอบคอบของหล่อนจะต้องตรวจตาดูก่อนว่ามีใครตามมาข้างหลังหรือไม่และจริงยังจักรภพคิดไว้หญิงสาวออกมายืนมองอยู่ข้างรถหันหน้ามาทางที่นายตำรวจหนุ่มซ่อนกายหลบเงียบแน่ใจว่าไม่มีใครหล่อนก็ก้าวหายเข้าไปในทางแคบๆข้างทางนั้นจักรภพออกวิ่งพอถึงรถที่หล่อนจอดอยู่มองทางซ้ายมือมีสะพานไม้ทำด้วยต้นหมากวางคู่กันข้ามทอดท้องร่องเข้าไปในบริเวณสวนผลไม้รกคลึ้มไม่มีร่องรอยหล่อนแล้วหญิงสาวหายไปไหนเขาตัดสินใจเดินเข้าไปตามทางนั้นเสียงหมาเห่าดังระงมแซ่ขึ้นมา นายตำรวจหนุ่มฉากแวบหลบเข้าข้างทางบางต้นไม้ใหญ่เพราะแน่ใจว่าทันทีทันใดที่หมาเห่าขรมถมเถแม่คนงามวรยาคงเอะใจเหลียวหลังมาดูเป็นแน่แต่เสียงจู้ปากทำให้จักรภพเข้าใจได้ทันทีว่าหล่อนคงจู้ปากห้ามปรามหมาที่กำลังเห่าและนั่นเองทำให้เขารีบถลันก้าวโยงโยงตามหล่อนออกไป ในความมืดมิดนักล่ากะโหลกดำวิดล่วงลงไปในคูน้ำถึงสองครั้งสองหนเขาตามหล่อนใกล้เข้าไปวรยาดูเหมือนจะรู้ทางดีเยี่ยมหล่อนจึงได้ไต่ต้นหมากที่วางทอดเป็นสะพานชั่วคราวข้ามท้องร่องสวนไปง่ายๆและพอใกล้เข้าไปจักรภพก็มองเห็นบ้านสวนแบบโบราณวางขรึมอยู่ท่ามกลางแมกไม้รอบๆบ้านนั้นล้วนแล้วแต่ไม้ดอกไม้ผลที่ขึ้นคลุมรกทึบแสงตะเกียงสว่างวอมแวมออกมาหมาหยุดเห่าทันทีมีเสียงคนตะโกนออกมาจากบ้านหลังนั้น ใครอยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งเข้ามา วรยา JC4 ร้อยตำรวจโทหนุ่มสะดุ้งนี่คงเป็นรหัสติดต่อระหว่างแม่สมิงสาวกับคนในนั้นแสงไฟที่สาดสว่างบริเวณหน้าบ้านดับพรึบลงมีแสงไฟฉายเป็นลำยาวกราดพวยพุ่งออกมาต้องร่างวรยาเห็นถนัด ตอนนี้เองที่จักรภพรีบถลาเข้าหลังกอกล้วยแล้วดึงกระโหลกผีทำด้วยแผ่นยางแนบเนื้อสีดำให้สนิทขึ้นมาสวมถอดแจ็คเก็ตสีมอมอที่สวมทับเสื้อยืดอันเป็นโครงกระดูกเรืองแสงแล้วโยนทิ้งวินาทีนั้นเขาก็กลับกลายมาสู่สภาพของมือปราบผู้ยิ่งใหญ่ นักล่ากะโหลกดำผงาดออกจากข้างทางเขาวิ่งเหย่าๆตามหญิงสาวไปติดๆขณะนี้หล่อนขึ้นบ้านไปแล้วแต่หมาที่เฝ้าอยู่ยังเห่ากันขลมชายหนุ่มยิ้มให้ตัวเองน้อยๆดึงห่อผ้าที่สะพายมาทางด้านหลังออกวางแก้ปมที่ผูกไว้หลวมๆพอเห็นถนัดสิ่งในห่อผ้าก็เคลื่อนไหวในทันที แมวดำตัวเขื่องกำลังตะกุยตะกายพร้อมกระโจนออกวิ่งเพราะถูกกักขังในห่อเล็กนั้นมาช้านานความรอบคอบของเขาทำให้นักล่าหนุ่มคิดไปว่าบ้านใครก็ตามที่เขาจะบุกบั่นเข้าไปอาจมีหมาแล้วอะไรเล่าถ้าหมาจะไม่สนใจไปยิ่งกว่าแมวเขาจึงได้เอาแมวติดมาด้วยและบัดนี้มันก็ได้สำแดงออกมาอย่างชัดแจ้งแล้วว่าสิ่งที่เขาอุตส่าห์นำติดตัวมานั้นมิได้ไร้ประโยชน์แต่อย่างใดเลยเพราะทันทีที่วรยากลับขึ้นบนบ้านไทยแบบบ้านสวนหลังนั้นเสียงหมายังเห่ากันขลมคราวนี้มันหันหน้ามาทางจักรภพเสียด้วย เขาตะแคงหูฟังมีเสียงตะโกนด่าหมาอย่างห้าวห้าวหัวเสียแล้วร่างตะคุ่มตะคุ่มร่างหนึ่งก็ก้าวลงจากเรือนหลังนั้นมาลำกล้องปืนยาวในมือถูกแสงไฟเป็นมันเลื่อม มึงเห่าหาพ่อหาแม่อะไรมึงไว้เท่า เขาก้าวยังหงุดหงิดแล้วพังกลัดไฟฉายมารอบๆเป็นเวลาเดียวกันกับที่จักรภพทิ้งกายลงนอนราบหลังติดพื้นเพื่อหลบแสงไฟฉายที่กลาดเข้ามาและก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เขาปล่อยแมวตัวนั้นออกจากถุงทันทีด้วยความดีใจที่จู่ๆมันก็ได้รับอิสรภาพเจ้าแมวน้อยตัวนั้นจึงเพ่นผุงกระโดดข้ามคูสวนเข้าหาหมา 4-5 ตัวที่กำลังเห่ากันขลมถมเถและตอนนี้เองพอหมาเห็นแมวมันก็ลืมเรื่องอื่นเสียสิ้นหูกางตาจ้องปักพางเพ่นตามเจ้าแมวตัวนั้นกันเกลียวกราว เสียงเจ้าคนที่ลงมาดูเหตุการณ์บนเอ็ดอึงหลังจากกลัดไฟฉายไปพบว่าหมากำลังเห่าอะไรอยู่ ปุโธ่ไอ้เห่าแมวหรอกเลยเสียเวลาลงมาแท้ๆว่าแล้วหมอก็หันหลังกลับเดินดุ่มๆขึ้นไปนั่งกอดปืนจุมปุกอยู่หัวบันไดทางขึ้นตามเดิม จักรภพชะเง้อมองจนแน่ใจว่าไม่มียามคนไหนมาคอยเฝ้าดูอยู่แน่ๆเขาค่อยๆพาร่างลัดเลาะไปตามท้องร่องสวนยังเงียบกริบเสียงหมาไล่แมวยังเกลียวกราวอยู่ท้ายสวนนู่นพอถึงต้นมะปรางที่ติดกับบ้านจักรภพเกร็งตัวดึงข้อขึ้นแล้วไต่เดี่ยปีนขึ้นต้นของมันไปอึดใจต่อมาเขาก็นั่งปลออยู่บนคาคบห่างจากหน้าต่างชั่ววาเศษ และเหมือนโชคบันดาลสมองผ่านทะลุหน้าต่างเข้าไปนายตำรวจหนุ่มเห็นภาพภายในอย่างชัดเจนฝรั่งร่างล่ำสันเป็นมะขามข้อเดียวนั่งไหล่ห่ออยู่บนเก้าอี้หวายในห้องที่มีเครื่องประดับเรียบๆเพียงโต๊ะเก้าอี้เก่าๆรูปภาพขุนนางชั้นผู้ใหญ่ค่ำคล้าวางอยู่บนฝาผนังนั่นนาฬิกาแมงดาเดินติ๊กติ๊กติ๊กเป็นจังหวะจังหวะบนโต๊ะเกลื่อนไปด้วยเถ้าบุหรี่และซองของมันบนพื้นมีซองที่ยับยุยี่เพราะบุหรี่ถูกสูบไปหมดแล้วและยังมีหลายซองอีกด้วยแสดงว่าผู้ที่อยู่ในห้องนี้ได้ใช้เวลาจมกับบุหรี่เป็นอย่างมาก มันเงยหน้าขึ้นมองดูร่างหญิงสาวที่เข้ามาแล้วหย่อนตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตรงหน้าจักรภพเพิ่งสังเกตเห็นเดี๋ยวนี้เองว่าในมือหมอนั่นมีสมิธแอนด์เวสสัน.38 ลำกล้องสั้น2นิ้วถือแกว่งไปมาด้วย เป็นไงไอ้ซาตานนั่นแกรอเราถึงไหนแล้วเขาเอ่ยถามขณะหล่อนยื่นมืออันสั่นเทามาหยิบบุหรี่ในซองบนโต๊ะไปจุดสูบ ก็ไม่มีอะไรมากดิฉันคิดว่าคุณดีโน่ไม่ควรรีบหลบมาอยู่ที่นี่กลับไปอยู่คลับเราดีกว่า No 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 หมอโบกไม้โบกมือเธอไม่รู้อะไรไอ้วายร้ายที่กวนจี้พวกเรามาติดๆนี่มันมือประหารดีๆนี่เองเผลอเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นฉันยังไม่อยากประจันหน้ามันหรอกสายส่งข่าวมาว่ามีคนไปหาเธอถึงคลับเราอย่างนั้นเลยเหรอหญิงสาวยกบุหรี่ขึ้นอัดแรงๆแล้วระบายควันพ่นออกทางจมูกเป็นทางยาว ใช่คุณอาจตกใจถ้ารู้ว่าคนคนนั้นเป็นนายตำรวจด้วย มิสเตอร์ดีโนทะลึ่งตัวนั่งตรงยังตกใจจริงๆ Oh my god เรื่องนี้มี police เข้ามาพัวพันได้ยังไงอย่าตกใจไปหน่อยเลยนะเขามาหาฉันเพราะเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องมิสเตอร์ดีโน่หรอก ชายชาวต่างชาติยกมือขึ้นลูบหน้าลูบอกอย่างโล่งใจ แล้วไปมานึกว่าเป็นตำรวจดมกลิ่นเราถูกหากใครมันจะมาตามหาเธอเพราะความรักก็ช่างมันเถอะว่าแต่ว่าไอ้นายตำรวจคนนั้นไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องของพวกเราแน่นะโถจ้องจะขึ้นเตียงกับฉันท่าเดียวแล้วคุณยอมมาหรือยัง เขาถามแล้วจ้องตาหล่อนไม่กระพริบวรยาหันมองทางอื่น ใครจะไปยอมง่ายๆไอ้เรื่องแค่จีบก็แค่นั้นแหละแต่ถ้าทำท่าถึงขนาดนั้นเห็นจะยาก จักรภพยิ้มให้ตัวเองผู้หญิงนี่ก็นะปากแข็งเสมอแต่ในตาน้ำข้าวหัวเราะชอบใจจนพุงกระเพื่อม Very good มันต้องให้ได้อย่างนี้ถ้าดีโน่ไม่ได้ก็ไม่ควรมีใครได้แต่ยังไงยังไงเธอช่วยกันไอ้ตำรวจคนนั้นให้ไปพ้นคลับเราหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมันเกิดรู้อะไรต้องมีอะไรขึ้นมาเราเป็นพังกันแน่ดิฉันว่าจะไม่ให้เขาไปหาที่นั่นอีกแล้วค่ะดีแล้วเฮโรอีนทั้งหมดว่ายังไงของส่วนใหญ่อยู่ที่เราหมดแล้วแต่มีส่วนหนึ่งยังอยู่บนเรือซีหลวงน่าจะกวาดเสียให้เรียบหาไม่เจอค่ะขนาดยิงกัปตันทิ้งไปแล้วยังไม่มีความอะไรเลย มิสเตอร์ดีโน่พยักหน้าช้าๆ แต่ฉันสงสัยว่าไอ้วายร้ายชุดที่แกลอยเรามาติดๆเป็นพวกไหนกันนะผู้การสั่งว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้เก็บมันทันที พวกที่บริษัทว่ามันเก่งเหมือนผี เฮ้ยมันจะทนทานลูกปืนได้ให้มันรู้ไปสินะเอาเถอะนะฟุ้งมาจากมาเก๊าแล้วก็ทีนี้แทนที่เราจะเป็นฝ่ายถูกมันล่าเราจะกลับล่ามันบ้างละ มือดีนักเหรอคะในฟุงคนนี้ ฮ่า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 อย่างงี้อย่างงี้เลยฝรั่งเจ้าของคลับยกหัวแม่มือร่อน หมอนี่เคยบุกเข้ายิงคนมา3ประเทศเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงเห็นผู้การว่าลงทุนจ้างมาถึง700,000 เหรียญคงคุ้มค่าอยู่หรอกหน้า มือปืนเมืองไทยถมทืด แต่เราไม่เชื่อในความแน่นอนนี่ถ้าเจ้านี่ทำงานพลาดแล้วก็เรากินไม่ได้นอนไม่หลับกันแน่ โธ่กลัวอะไรกับคนเพียงคนเดียว แต่คนคนนี้เพียงคนเดียวมันขึ้นไปถล่มคนบนเรือเซหลงเกือบทั้งลำตายเกลี้ยงเธอลืมแล้วเหรอ หญิงสาวถอนใจกวาดสายตาไปรอบห้อง คุณดีโน่อยู่ที่นี่ขาดเหลืออะไรบ้างต้องการเหล้าบุหรี่เพิ่มเติมไหมคะ ฝรั่งร่างเตี้ยสั่นหน้า ของพวกนั้นผมพร้อมมูลทุกอย่างผู้การ service เรียบร้อยดีมากเกินพอซะอีกบุหรี่เป็นแท่งๆเหล้าเกือบครบทุกชนิดมีน้ำซ้ำยังขนทีวีเครื่องเสียงสเตอริโอมาให้ผมนอนฟังอีกแต่ทว่าผมขาดแคลนอยู่อย่างหนึ่ง อะไรคะ วายร้ายแห่งกรุงเทพชะโงกหน้าเข้ามาใกล้วรยา ผู้หญิงสวยๆยังไงเล่าเกือบ5 วันแล้วผมต้องนอนกบดานอยู่ในนี้เหมือนหมีถูกขังในกรง ไม่ยากค่ะเดี๋ยวดิฉันจัดการมาให้ผูกตาพาเข้าสวนมารับรองไม่รู้แน่บริการคุณดีโน่ได้เต็มที่เราเลือกเอาเลยจะเอาขนาดไหนสวยขนาดตัวประกอบหนังไทยก็ยังคนละ 2-3 พันบาทเท่านั้นเอง เขาสั่นหน้าชี้มือมาที่หล่อนแล้วเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่จักรภพได้ยินเราต้องสะดุ้ง ไม่ผมต้องการคุณต้องการคุณคนเดียวและเดี๋ยวนี้ กล่าวจบฝรั่งผู้มีอาชีพทางเป็นเจ้าของบาร์แต่เบื้องหลังคือพ่อค้ายาเสพติดระหว่างประเทศลุกจากเก้าอี้เดินตรงเข้าหาวรยาหญิงสาวรีบลุกพรวดพลาดยืนขึ้นถอยหลังกรูดดวงตางดงามคู่นั้นฉายแววตื่นตระหนกจ้องหน้าฝ่ายชายอย่างหวัดหวาด ได้โปรดเถอะค่ะมิสเตอร์ดิโนฉัน ดิฉัน อย่าปฏิเสธนะคนสวยฉันจ้องมองเธอมานานแล้วตั้งแต่วาระแรกที่เข้ามาทำงานในคลับของฉันก็ไหนคุณว่าดูแลฉันเหมือนเด็กในปกครองของคุณยังไงเล่ามิสเตอร์ดิโนคุณบอกดิฉันว่าคุณเกลียดวิธีเคลมลูกน้องในที่ทำงานคุณลืมแล้วเหรอคะ ดวงตาหื่นกระหายของดิโน่เป็นประกายแวววาวนั่นเป็นอดีตไปแล้ววันวานย่อมไม่เหมือนวันนี้เธอสวยเหลือเกินวรยามานี่สิฉันต้องการเธอ เขาอ้าแขนเข้ามาแม่เสือสาวเต็มไปด้วยความอึดอัดใจหล่อนรู้ดีว่าถ้าหล่อนยังขัดขืนและต่อสู้นายฝรั่งนี้ก็ไม่อาจบังคับหล่อนได้แน่แต่คิดถึงเรื่องหลังเมื่อครั้งเขาฉุดเธอขึ้นมาจากปลักชีวิตที่กำลังจมดิ่งสู่ห้วงอบายวรยาตัดสินใจไม่ถูกถ้าไม่ได้ชายคนนี้อนาคตของหล่อนก็คือผู้หญิงสารเลวชั้นต่ำคนหนึ่งที่อาจต้องขายตัวแลกเงินยังไม่มีปัญหาและตั้งแต่เข้ามาอยู่ภายใต้อารักขาเลี้ยงดูของเขามิสเตอร์ดิโนไม่เคยล่วงเกินอะไรหล่อนเลยและคราวนี้เขาเกิดต้องการหล่อนขึ้นมาวรยายืนนิ่งยังตัดสินใจไม่ถูก ฝรั่งหนุ่มเดินมาปลดเสื้อหล่อนออกจากไหล่ช้าๆเขาก้มลงจูบริมฝีปากที่จืดชืดเพราะความไม่เต็มใจของหล่อนปลดบราเซียออกทรวงอกเปลือยอร่างของหญิงสาวก็พุ่งชูชันดิโน่มองอย่างตะลึงลานถึงเขาจะผ่านผู้หญิงมาหลายชาติหลายชนิดแต่เขาไม่เคยเห็นอกผู้หญิงคนไหนงามเท่าแม่สาวน้อยที่ยืนตรงหน้านี้เลยดิโน่คุกเข่าลงหวังคลุกหน้าลงบนพวงถันที่งามอวบอิ่มคู่นั้นจักรภพถอนใจด้วยความเสียดายเขาร่ำจะพุ่งตัวเข้าไปแล้วแต่ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าขณะนี้เขากำลังยืนดูความใจแข็งของผู้หญิงคนหนึ่งหล่อนจะเป็นคนใจง่ายหรือไม่อีกไม่กี่วินาทีคงได้เห็นกัน การที่หล่อนทอดกายให้เขาเชยชมเมื่อคืนนี้นั้นเป็นเพราะหล่อนพอใจเขาจริงหรือเพราะหล่อนเป็นคนมักมากชอบเริงรักกับผู้ชายไม่เลือกหน้าและเดี๋ยวเขาคงหายสงสัย นาทีที่หน้าของดีโน่ใกล้จะงอยถันแดงเลือของหล่อนใกล้เข้าไปพยักร้ายนายตำรวจนักล่าอดไม่ได้ที่หัวใจจะเต้นแรงขึ้นและแรงขึ้นด้วยความตื่นเต้นและคนเสียดาย ริมฝีปากของฝรั่งหนุ่มเกือบจะแตะยอดทรวงวรยาอยู่แล้วขณะที่หญิงสาวตัดสินใจเด็ดขาดผลักใบหน้าเขาออกเต็มแรงจนผงะหงายในที่สุดหล่อนก็เลือกเอาทางรักษาตัวไว้ถึงจะเคยมีประวัติร้ายกาจมายังไงแต่แม่เสือสาวยังคิดว่าหล่อนไม่สมควรยอมให้มิสเตอร์ดิโน่เชยชมอย่างง่ายๆ ฝรั่งหนุ่มเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองแรงราคะที่พล่านอยู่ในสายเลือดเรียกได้ว่าทำให้เขาหน้ามืดไปชั่วขณะสะบัดออกมายังเดือดดาล God damn นี่ถ้าเกิดบ้าอะไรขึ้นมาเฮ้ยวรยา หล่อนถอยไปติดผนังโดยไม่ลืมหยิบบราเซียคว้าติดมือเข้าไปสวมด้วยอาการที่หล่อนสอดพวงถันขนาดใหญ่เข้าไปในเสื้อตัวนั้นยิ่งปลุกความหื่นกระหายของดิโน่ให้ลุกโพลงทวียิ่งขึ้นเขาย่างสามขุมเข้าหา ทำไมเธอขัดขืนฉัน ฉันต้องการเธอ เธอรู้ไหมหล่อนสั่นหน้าน้ำตาคลอได้โปรดเถอะค่ะมิสเตอร์ดิโน่เคยเมตตาฉันมายังไงขอให้เป็นเหมือนแต่ก่อนขอให้ฉันรับใช้อย่างอื่นดีกว่าเรื่องผู้หญิงจะหาที่ไหนก็ได้นี่คะเว้นฉันไว้สักคนเถอะแต่ฉันต้องการเธอได้ยินไหมฉันต้องการเธอ เขากางแขนพุ่งออกไปรวบสองไหล่หล่อนกระชากเข้ามาคราวนี้เองที่จักรภพได้ประจักษ์กับตาว่าที่จริงแล้วยอดชายในตาน้ำข้าวคนนี้ถึงจะแข็งแรงขนาดไหนแต่วรยาก็พิสูจน์ตัวเองได้ว่าหล่อนคือแม่เสือสาวคนหนึ่ง เพียงออกแรงกระชากหล่อนเข้ามาแทนที่วรยาจะปลิวติดมือแต่ตัวหล่อนกลับยืนหยัดเกร็งแน่นและมือทั้งสองกลับกระชากมือมิสเตอร์ดิโน่ไปจนเขาเสียหลักแล้ววรยาก็ทุ่มโครมส่งร่างฝรั่งหนุ่มลงไปหลังกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น มิสเตอร์ดิโน่หน้าตาแดงก่ำผุดลุกขึ้นมาชี้หน้าหล่อน เร็วที่สุดแกกล้าทำฉันเจอแล้วนางตัวดี เขารี่เข้าไปและคราวนี้วรยาไม่อาจใช้วิชายูโดที่หล่อนถนัดได้อีกแล้วเพราะดิโน่ระมัดระวังตัวเต็มที่เขาปรีเข้าล็อกหล่อนด้วยลักษณะนักยูโดชั้นยอดหญิงสาวถูกลากถูกลู่ถูกกังด้วยท่า headlock อันรุนแรงหล่อนอ่อนระทวยหมดหนทางถึงคราวที่จักรภพเกิดความรู้สึกว่าเห็นทีเขาจะซุ่มอยู่อย่างนี้ไม่ได้ซะแล้วนักล่ากะโหลกดำลุกขึ้นยืนคว้ากิ่งไม้ข้างบนแกว่งตัวเต็มเหนี่ยวแล้วพุ่งลอดหน้าต่างออกไป